สำหรับภารกิจตามรอยพระพุทธศาสนาในดินแดนรัสเซีย ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ต้องรีบกลับมาทำงาน เนื่องจาก ยังมีคนคอยเจ้าหญิงมองโกล ที่จะ เวรข้ามให้ มาอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ต้องมีเธอนั่นแหละ ถึงจะไปอัญเชิญ มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ เธอต้องรีบกลับมานะ ถือมีด หั่น ทำไมเขายอมให้เธอ ผ่าได้กับรุ่นนะ แถมคนถูกผ่าดีใจ เธอเป็นคน ที่ได้ยินเสียงแว่แรก พร้อมกับ แม่บางทีแม่ก็ไม่ได้ยินนะ เพราะหลับไปก่อนนะ เขาทำไงก็ไม่ทราบนะ หลับเงียบไปเลย แต่แว่แรกเนี่ยหมอทิพย์ได้ยินก่อน เป็นค่ำเป็นค่ำ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วแต่พวกลูกๆจะมีงานที่จะต้องสานต่ออีกมากเห็นไหม เธอผูกพันภารกิจเกี่ยวเรื่องงานพุทธศาสนา ในการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกและรวมพุทธบุตรให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งระหว่างทางอันยาวไกลในการเดินทางกลับมองโกเลีย ลูกๆยังได้พบเรื่องสนุกตื่นเต้น และเหตุการณ์อัศจรรย์ เกินความคาดหมาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ถูกต้องจ้ะ โปรดติดตามตอนต่อไป กับบันทึกภารกิจ เจ้าหญิงมงคลหมอทิพย์ ในมองโกเลียค่ะ แต่ตอนนี้เราดู Scoop พิเศษแล้วโอ้อย่ากระพริบตานะจ๊ะ เอากระพริบกันซะก่อนจะก่อนที่จะดูเนี่ย เรียบร้อยยัง เชิญ ดูเลยเชิญเบิงเด้อ <laughs> บันทึกการเดินทางสู่รัสเซียตอนที่ 2จ้า
ผู้นำชาวพุทธแห่งรัสเซียมรณภาพในท่านั่งสมาธิ เมื่อเวลาผ่านไป 75 ปี ร่างของท่านยังคงสภาพเหมือนกับวันที่เพิ่งจากไป เรื่องจริงที่เกิดขึ้นยังคงหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ย้อนไปในปีพุทธศักราช 2469 ก่อนที่คอมมิวนิสต์จะครองเมือง ท่านดาชีอิติกิลอฟ สังฆราชองค์ที่ 12 แห่งรัสเซีย ได้กล่าวว่า สิ่งที่น่ากลัวสีแดงกำลังจะมา ท่านจึงได้บอกให้พระภิกษุในพระพุทธศาสนาหนีออกไปจากรัสเซีย โดยท่านจะขออยู่ที่นี่ และจะตายณที่แห่งนี้ 1 ปีต่อมา ท่านอิติกิลอฟได้เรียกลูกศิษย์มารวมกัน และบอกว่า อีกไม่นานท่านจะมรณภาพ ท่านบอกให้พระลูกศิษย์ทั้งหลายขวนขวายในการนั่งสมาธิด้วย แต่ไม่มีใครปฏิบัติตาม เพราะเห็นว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านอิติกิลอฟได้เตรียมตัวละสังขารด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนา และสั่งว่าเมื่อท่านมรณภาพแล้ว ให้ฝังศพท่านในท่านั่งสมาธิ หลังจากนั้นอีก 30 ปี จึงให้ขุดศพท่านขึ้นมา เพื่อเป็นการยืนยันว่ามีพระพุทธศาสนาในประเทศรัสเซียในปีพุทธศักราช 2498 และปีพุทธศักราช 2516 ได้มีการแอบขุดศพท่านขึ้นมา โดยพระในพระพุทธศาสนา แต่ในที่สุดก็ต้องนำกลับไปฝังอีก โดยย้ายที่เพื่อรักษาความปลอดภัย เนื่องจากประเทศยังปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ต่อมาในปีพุทธศักราช 2545 จึงได้มีการขุดร่างของท่านขึ้นมาอีกครั้ง และได้พบกับเหตุการณ์มหัศจรรย์ คือร่างของท่านยังคงสภาพเดิมไม่เน่าเปื่อย และอยู่ในท่านั่งสมาธิ พวกเขาจึงได้นำท่านไปยังวัดอีฟวาร์กินสกี้ดัสสัน ซึ่งเป็นวัดที่สังฆราชองค์ปัจจุบันพำนักอยู่
Состояние тканей таково, что оно вполне соответствует прижизненной характеристике. Нам неизвестны случаи такой сохранности, которая имеет тело Итигелова. Это некая научная загадка.
ร่างของท่านอิติกิลอฟ
Такой сенсационный вывод был сделан специалистами в 2004 году после исследования ногтей, волос и кожи Итигелова методом спектроскопии.
ได้รับ การตรวจอย่างละเอียด โดยนักวิทยาศาสตร์ และพยาธิแพทย์ โดยมีเอกสารรับรองเป็นทางการว่า ร่างของท่านยังมีสภาพดี โดยไม่มีการย่อยสลาย ไม่ถูกกัดกร่อนด้วยเชื้อรา เหมือนศพที่ฝังอยู่ใต้พื้นดินทั่วไป กล้ามเนื้อ อวัยวะภายใน ข้อต่อและผิวหนังยังสมบูรณ์ ทั้งๆที่ไม่ผ่านกระบวนการดองศพ หรือการทำให้เป็นมัมมี่เลย ร่างของท่านอิติกิลอฟ เหมือนคนที่เพิ่งเสียชีวิตมาได้ 36 ชั่วโมงเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริง ท่านมรณภาพมานานถึง 75 ปีแล้ว นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาความลับว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างที่ไร้ลมหายใจของท่านอิติกิลอฟ เพราะตามปกติแล้ว ร่างกายมนุษย์หลังเสียชีวิตได้2 สัปดาห์ ก็จะไม่สามารถอยู่ในท่านั่งสมาธิได้ เนื่องจากข้อต่อต่างๆจะแข็งเกร็ง การจากไปและการกลับมาของท่านฮัมโบลามะ ดาชีอิติกิลอฟ อดีตสังฆราชองค์ที่ 12 แห่งรัสเซีย ได้ก่อให้เกิดปริศนาต่างๆ ที่หาคำตอบไม่ได้หลายข้อ การที่ท่านอิติกิลอฟ เลือกที่จะใช้สมาธิในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับร่างของท่าน ก็เพื่อเป็นการยืนยันให้ชาวโลกรู้ว่า สมาธิคือหัวใจของพระพุทธศาสนาในทุกๆนิกาย การปฏิบัติสมาธิคือทางเอกสายเดียวที่จะนำไปสู่ความสุขและสันติภาพอันเที่ยงแท้ที่ทุกคนต้องการ